สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสุขูสุขคนครับผม อ่าบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นมาพบพ้อกับ พี่กับน้องชาว YouTube คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มาให้มานาพี่ละพี่น้อง สูบน้ำตกก้าครับ สูบน้ำตกก้าพี่น้อง อันที่จริงอันน้ำก็หลายอยู่ดอก ที่แรกว่าสิบ่บ่ดำว่าสิว่านเอาก็เลยปล่อยน้ำถิ่มเบิดพี่น้อง ปล่อยน้ำถิ่มเบิดแล้วอันนี้ว่ามาเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนสีดำก็เลยได้สูบน้ำกลับมาใส่ไม้พี่น้องนี่ สูบน้ำกลับมาตกก้าไหมครับ เปลี่ยนแผนไหมสูบน้ำมาตกก้าบ้านนี้ ซุ้มวานกับสิวานซุ้มดำกับสีดำเนาะ ส่วนหนึ่งกับสิวานเอาส่วนหนึ่งกับสีดำเอาครับผม ปล่อยน้ำถิ่มแล้วได้สูบน้ำกลับมาใส่ไหมพี่น้อง เสียงเคียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สูบน้ำใส่โตกก้าบ้านนี่บ่มีน้ำไถบ่ได้พี่น้องมันเหนียว จ้างเพิ่นมาไถให้ครับ โอ้บักฮวงก็กำลังสิเป็นหมาก หลังจาก คนลักกินเบิดแล้วพี่น้องเริ่มเป็นหมากไม้แล้ว เริ่มเป็นหมากจับหมากไม้แล้ว กล้วยก็มีหลายเครืออยู่ครับ กล้วยหอมกล้วย น้ำว้าพี่น้อง หลายเครืออยู่ ต้นมะขามยักษ์ก็กำลังใหญ่ นี่แหละพี่น้องสถานที่สิตกกาเนาะ บ่หวานเบิดดอกพี่น้องมันไห้นาใหญ่ครับ หวานเครื่องเดียวเนาะหวานเครื่องเดียวก็พอดำบ่เบิดดอกเครื่องเดียวก็ได้ ดำบ่หลายครับ หวานเครื่องหนึ่งดำเครื่องหนึ่งเนาะ อันนี้ครับไห้นา สิตกกา อันนี้ก็เป็น ล็อกนี่สิ แบ่งไว้เฮ็ดเป็น เดินไว้แบ่งไว้สิเฮ็ดทำการเกษตรเนาะพี่น้อง สิทำการเกษตรแปลงนี้สิปลูก จักสิปลูกหยังพี่น้องยังตัดสินใจบ่ได้อยู่ เดี๋ยวสิให้รถไถมาไถกบหญ้าอยู่ อันนี้ต้นกล้วยปลูกใหม่ อันนี้ต้นบักซีดา เป็นหมากแล้วพี่น้องเลย นี่ ต้นน้อยๆก็เป็นหมากแล้วครับนี่ จับหลายหมากดิ คุณ ต้นน้อยๆ โอ้เป็นตาเอาไว้บ่เนาะหมากสีดาคือเป็นหมากเร็วแท้ น้ำเต็มคลองเลยพี่น้อง น้ำเต็มคลองหุ่นอยู่กับสาพอดี แม่บ้านเพิ่นเก็บบักพริกอยู่ครับ ดึงออกเรื่อยติพ่อป้อม โอ้ดินเหนียวพี่น้อง ดินเหนียวค่อนข้างอยากไถยากครับ แล้วก็ เฟียผักบุ้งแล้วก็หญ้าก็หลายเฟืองแห้งก็หลาย ไถยากครับ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ บรรยากาศสูบน้ำตกกาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงสิ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับผมบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นก็ขอกำลังใจจาก พี่จากน้องในเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้กำลังใจกับช่องบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นนะพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสุขสมหวัง สุข กายสบายใจจงเป็นของพี่ของน้องสุขขู่สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยเงินทองน้ำกันสุขขู่สุขคนครับถือหวยรวยเบอร์น้ำกันสุขขู่สุขคนครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ